เมื่อเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงที่กำลังจะไปเป็นตำรวจเต็มตัว กลับต้องมาเจอกับเหตุการณ์ไวรัสซอมบี้ถล่มเมืองตั้งแต่วันแรกที่มาทำงานอุ้ยดวงดีจริงๆ แต่เขานั้นก็ได้ใช้ skill พระเอกเอาตัวรอดมาจนได้ แต่หลังจากนั้นไม่นาน รัฐบาลสหรัฐก็เรียกตัวเขาไปฝึกพิเศษจนได้กลายเป็นสายลับที่ฝีมือดี และในวันนี้เขาได้รับมอบหมายภารกิจให้ไปทำอะไรบางอย่าง แต่เขาหารู้ไม่ว่าที่นั่นนั้นมีชาวบ้านสุดแสนน่ารักคอยต้อนรับเขาอยู่
Oh, you gotta be kidding me.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Resident Evil 4 Remake เกมที่จะทำให้คุณนั้นได้รับบทเป็นพีททองเจือ เกมที่จะทำให้คุณนั้นได้รับบทเป็นไอ้หนุ่มที่ป่วยเป็นโรค PTSD มีนามว่า Leon S. Kennedy ที่ไว้ทรงผมปัดเป๋ที่น่าจะไว้มาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ ถึงแม้ว่าเขาจะได้ถูกคัดเลือกให้ไปอยู่หน่วยพิเศษ ในขณะฝึกคนอื่นๆนั้นถูกให้สั่งตัดหัวเกรียน แต่เขาก็ไม่ยอมตัดบอกครูฝึกว่ากูจะไว้มึงทำไมฮะ หลังจากที่ได้ฝึกหน่วยพิเศษออกมาเขาก็มีความสามารถติดตัวต่างๆ มากมาย อาทิเช่น เมื่อเขาอยู่ใกล้ชิดกับใคร ถ้าตัวละครนั้นไม่ได้เป็นตัวหลัก ก็จะหมดลมหายใจแล้วก็โชคดีสำลีอุดจมูกกันทุกคน <laughs> ตายหมดเลย skill ต่อมาเมื่อเขาถูกซอมบี้กัด เพียงแค่เขาใช้สมุนไพรเอามาบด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 ขยี้ขยี้เขากินไปเอามาทาทาถูถูก็จะหายทันที
ลุงมีสมุนไพรไหมฮะขอสมุนไพรหน่อย
skill ต่อมาที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือ skill การขับยานพาหนะสุดเทพของเขานั่นเอง จะขับจะขี่อะไรก็พังเละเทะไปหมด นี่ถ้ามันขี่เมียมันไม่ระเบิดเหรอเนี่ย โดยในภาคนี้นั้นเขาถูกส่งตัวมาให้สืบหาเบาะแสตามหาลูกสาวประธานาธิบดีที่ถูกลักพาตัวหายไป โดยเขานั้นได้เดินทางมากับเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำพื้นที่อีก2นาย ที่ไม่ต้องบอกก็น่าจะพอรู้ว่าชะตากรรมของพวกเขานั้นจะจบลงเช่นไร โดยระหว่างทางนั้นเขาก็ได้พบกับหลุยหรือว่าลูอิสกันเนี่ย เอาเป็นว่าผมจะเรียกว่าลูอิสก็แล้วกัน ไอ้หนุ่มปากจัดปากแซบที่เบื้องหลังของเขานั้น คืออดีตพนักงานบริษัท Umbrella Corporation ที่ในตอนนี้นั้นเขาได้กลับตัวกลับใจแล้วก็หันไปแทงข้างหลังบริษัทของตัวเอง แต่นอกจากจะแทงข้างหลังบริษัทของตัวเองแล้ว เขาเองก็จ้องจะเข้าข้างหลังลีออนเช่นเดียวกันเฮ้ย หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้พบกับตัวละครพ่อค้า ที่หลายๆคนเรียกเขาว่าพ่อค้า ที่น่าจะมีชื่อว่าพ่อค้า เขาเป็นคนที่ขนอาวุธทั้งคลังแสงมาจำหน่ายให้กับลีออนของเรา ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันแบกมาจากไหนยังไงนักหนา เป็นตัวละครสุดปริศนาที่แม้มันจะขายอาวุธให้กับลีออนไปต่อสู้ แต่ตัวร้ายในเรื่องก็ไม่ทำอะไรมันเลย ปล่อยให้มันเดินไปเดินมาโดยไม่มีใครสนใจ นี่ถ้าเหล่าตัวร้ายฆ่าพ่อค้าไปตั้งแต่แรก ลีออนพระเอกของเราก็คงจะหมดลมหายใจสำลีอุดรูจมูกตั้งแต่ด่านแรกไปแล้ว มันปล่อยมาได้ยังไงเนี่ย หลังจากที่ลีออนได้เดินชมหมู่บ้านไล่เตะไล่กระทืบชาวบ้านจนพอใจไปได้สักพัก เขาก็จะได้พบกับแอชลีย์เกรแฮมลูกสาวประธานาธิบดีที่ถูกลักพาตัวมา นางเอกสุดน่ารักประจำเกมขวัญใจเกมเมอร์อย่างเราๆที่เอาตะเกียงฟาดหัวพระเอกจนตายตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ โทษโทษโทษพูดผิดที่เอาตะเกียงไล่ฟาดหัวพระเอกครั้งแรกที่เจอ แต่พระเอกของเราก็หลบมาได้ไม่งั้นตาย <laughs> หลังจากที่ได้ฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย ดูเหมือนว่านางจะหลงเสน่ห์พระเอกของเราเข้าให้อย่างจังเสียแล้ว แต่เสียใจด้วยนะนางชะนี เพราะพระเอกของเราไม่ได้สนใจหล่อนเลยสักนิด ถามว่าเขาสนใจใคร แน่นอนว่าต้องเป็นเอดาวอง รักแรกพบของลีออนสมัยที่เขายังละอ่อนอยู่ และดูเหมือนว่าเอดาวองคนนี้ก็ดูจะถูกใจพระเอกของเราไม่ใช่น้อยเช่นเดียวกัน แต่เพราะหน้าที่การงานที่บ้าบิ่นทำให้พวกเขานั้นยังไม่ได้ซ้ำกันสักที โอ้ยรอมานานแล้วนะเนี่ย และเธอคนนี้นั้นก็มีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งที่ยากจะเลียนแบบได้ นั่นก็คือเธอสามารถใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ ที่เธอได้ฝึกต่อสู้กับไททันในสมัยที่เธอยังอยู่หน่วยสำรวจ โดยระบบของเกมนี้นั้นค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีเลยไม่ค่อยมีอะไรให้เผา ยกเว้นเสียแต่คุณสามารถใช้มีดธรรมดา เอามาป้องกันเลื่อยได้ <laughs> มันทำได้ยังไงเนี่ย และพวกเขานั้นจะเอาชีวิตรอดจากนรกแห่งนี้ได้หรือไม่ เขาจะเอาชีวิตรอดจากชาวบ้านได้อย่างไร แอชลีย์จะกลับบ้านไปหาป้าป๋าได้หรือเปล่า แล้วคนที่จะพิชิตหัวใจ Leon S. Kenedy พระเอกของเรานั้นจะเป็นใครกันแน่ จะเป็นแอชลีย์เกรแฮมที่เอาแต่อ่อยพระเอก เอดาที่ทำเป็นเล่นตัวอยู่ตลอดเวลา ลูอิสที่คอยแอบช่วยเหลือเขาในยามที่ยากลำบาก ก็ต้องไปเล่นกันเอาเองนะครับเฮ้ย
You alright?